โดยความสำเร็จอย่างสูงของกิจกรรมดนตรีในสวนที่ครั้งที่ผ่านมานะครับ จนทำให้เกิดความรักความสามัคคีและความปรองดองในหมู่พี่น้องประชาชน กรมประชาสัมพันธ์ยังคงเดินหน้าจัดกิจกรรมดนตรีในสวนมาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ภายใต้ชื่องานรักปักใจ ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอบอุ่นประทับใจ ติดตามได้กับคุณธนัญญาพิพิธวณิชการครับ
บทเพลงรักปักใจที่โด่งดังเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่แล้ว กลับมามีชีวิต สะกดผู้ฟังอีกครั้ง เมื่อศิลปินระดับตำนานของไทย แม่ลินจงบุญนาการิน เจ้าของฉายาคีรีบูนสาวเสียงเสน่ห์ ให้เกียรติจับไมค์ร้องเพลงขับกล่อมบนเวทีดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ของกรมประชาสัมพันธ์ แม้แม่ลินจงวัย เจ็ดสิบ ปี จะป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ยังโชว์พลังเสียงได้อย่างไพเราะพร้อมด้วยพลังใจอันเต็มเปี่ยมในการมุ่งมั่นสร้างความสุขให้คนไทยทุกคนผ่านเสียงเพลง โดยเฉพาะตามนัยสำคัญของเพลงรักปักใจ สิ่งที่แม่ต้องการขอให้คนไทยทุกคนรักปักใจ คือรักชาติและรักเพื่อนร่วมชาติด้วย
ดนตรีเป็น เป็นสื่ออยู่แล้วนะคะ เป็นสื่อที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองเนี่ย ดนตรีเนี่ยจะเป็นคน เป็น เป็นอะไรที่ทำให้ ทำให้คนมีความสุข ให้ทุกคนรักกัน ประเทศชาติต้องมาก่อน
ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุขและความสามัคคีของงานดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีทั้งศิลปินกิตติมศักดิ์มาร่วมถ่ายทอดบทเพลงที่ไพเราะ และผู้ชมที่พร้อมใจกันมาจนเต็มหอประชุม เหมือนเช่นทุกๆครั้งที่ผ่านมา ทำให้อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ภูมิใจในความสำเร็จของกิจกรรมดนตรีในสวน พร้อมทั้งจะเดินหน้าจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสุขและความปรองดองต่อไป
ครับการจัดดนตรีในสวน ของกรมประชาสัมพันธ์เพื่อคืนความสุขให้คนในชาติ วันนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เรามาฟังเพลงดนตรีเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ดนตรีเป็นเครื่องบำบัดทางจิตใจ ผมอยากจะเรียนว่าผู้คนที่มากันนั้นเนี่ยจากที่ไม่รู้จักกันวันนี้พบกันเป็นครั้งที่ ยี่สิบ ทุกคนกลายเป็นเพื่อนมีมิตรไมตรีซึ่งกันและกันสร้างความรักความสามัคคีเราได้นำความปรองดองกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ยังเชิญชวนร่วมงานดนตรีในสวนครั้งหน้าที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษากับการกลับมาบนเวทีดนตรีในสวนอีกครั้งของศิลปินชื่อดังที่แฟนๆกิจกรรมดนตรีในสวนเรียกร้องที่สุดสุเทพวงศ์กำแหงศิลปินแห่งชาติ
ก็อยากจะเชื้อเชิญว่าในครั้งต่อไปนะครับวันที่สี่ธันวาเราจัดรายการพิเศษดนตรีในสวนเทิดไท้มหาราชานะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวศิลปิน ที่ทุกคนชื่นชอบและรอคอยกันมากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ คือคุณสุเทพวงศ์คำแหง อยากจะเชื้อเชิญคนไทยทั้งหลายครับ เรามามีความสุขร่วมกัน
สำหรับผู้ที่พลาดชมดนตรีในสวนครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ได้ในวันพุธที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลังรายการห้องข่าว เอ็น บี ที